นางเอกน้องใหม่สวยเฉิดฉายในชุดแต่งงาน ออร่าเจ้าสาวจับสุดๆ ถ้าพูดถึงชื่อหลิงหลิงศิริลักษณ์หลายคนยังจำหน้าของเธอได้เป็นอย่างดีในฐานะที่เธอเป็นนางงามเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยใบหน้าอันสวยงามและความสามารถรอบด้าน ทำตอนนี้หลิงหลิงได้รับโอกาสเข้ามาโลดแล่นอยู่ในเส้นทางวงการบันเทิง และเริ่มมีละครให้ชมกันแล้วกับทางช่องสามในเรื่อง ตราฟ้ามีตะวันนั่นเอง ด้วยความสวยและเสน่ห์แพรวๆ ทำให้ช่วงหนึ่งหลิงหลิงตกเป็นประเด็นข่าวว่ากำลังกุ๊กกิ๊กกับพระเอกข้ามช่องอย่างเข้มหัสวี ลั่นมือลั่นเผลอกดแท็กหาฝ่ายชาย ซึ่งในเวลาต่อมาหนุ่มเข้มก็ออกมาเปิดเผยว่าไม่ได้ซุ่มคบกัน เพราะใช้ผู้จัดการเดียวกันเลยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย อาจจะทำให้เข้าใจผิดเท่านั้นเอง และตอนนี้สาวหลิงหลิงก็ปังอย่างต่อเนื่องและน่าจับตาสุดๆ เพราะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสาวหลิงหลิงก็ได้รับโอกาสถ่ายแบบในชุดแต่งงาน บอกเลยค่ะว่าสวยหวานออร่าเจ้าสาวจับสุดๆเลยล่ะค่ะ